สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คุณรู้ตัวไหมชีวิตคุณมีคุณค่ามากสำหรับใครบางคน มากนะคะ พลังงานบางอย่างอยากจะบอกคุณค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณนะคะว่าธาตุและพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะจำเป็นต้องตรวจธาตุและพลังงานทุกครั้งที่ดูนะคะ เพราะว่าถ้าชีวิตเรายังเป็นมนุษย์ยังอยู่บนโลกมนุษย์ ก็แน่นอนค่ะ ต่อให้เราจะฝึกฝนขนาดไหน อารมณ์ช่วงนั้น จะสื่อสารกับอะไร จะเกิดเหตุการณ์อะไร เขาจะได้เกิดขึ้นกับพลังงาน พลังงานเราจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอย่างน้อยๆเราก็จะได้รับมือกับตัวเองนะคะ โอ้โห ขึ้นมาโหยทำไม พลังงานสวยงามจังเลยอ่ะ โอ้โห คุณเกี่ยวข้องผูกพันกับบุคคลเยอะมาก แล้วบุคคลที่คุณเกี่ยวข้องผูกพันไม่ใช่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ เป็นระดับครูบาอาจารย์ชนิดแบบโอ้โห ทางจิตวิญญาณเลยค่ะ ทางจิตวิญญาณเลยค่ะเพื่อนๆ คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร รายงานเลยนะคะเนี่ย พลังงานแล้วก็ธาตุของคุณนะคะ คุณขึ้นธาตุลมค่ะ ธาตุลมธาตุดินนะคะ เพื่อนๆ ไพ่หลักของคุณเป็นไพ่ปริสจิตวิญญาณ เป็นไพ่ของฟ้าผ่านะคะ แม่หมอยิ่งอ่านภาษาดอยไม่ค่อยถูกเอกลักษณ์ขนาดแต่แปลเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นไพ่ฟ้าผ่าหรือจะเป็นดอนน่าก็ได้นะคะดอนน่าแต่ในสำรับนี้เขาจะไม่เรียกดอนน่านะคะ เป็นไพ่ที่สื่อสารท่าทางจิตวิญญาณก็คือ เป็นไพ่ที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณของคุณได้หลอมรวม จิตวิญญาณของคุณได้หลอมรวมมาในธาตุของคุณ คุณดูนะคะ แม่หมอไม่รู้จะให้คุณดูยังไง คุณดูนะคะ จิตวิญญาณคุณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็คือพลังงานของคุณนะคะ สุดยอดมาก คุณได้ผ่านการคัดสรรสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ คัดสรรนั่นก็หมายถึงคุณได้เลือกเส้นทาง คุณได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง พืชผักเมล็ดผล นั่นก็หมายถึงผลของการกระทำบุญกุศลหรือสิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณนะคะพยายามที่คัดสรรว่าเส้นทางไหน สิ่งไหนที่คุณควรจะเลือก คุณเลือกแล้วนะคะ คุณได้เลือก แล้วเพชรเม็ดพืชผลที่คุณสร้างนะคะ เชื่อมกับโชคชะตาของคุณ เชื่อมโยงกับโชคชะตาของคุณ ได้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายพลังงานของคุณ เชื่อมกับดวงตาที่สามเชื่อมกับพลังงานที่ เหนือธรรมชาติเหนือธรรมชาติ เป็นพลังงานของพยานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเดินเหิน จะนอน จะนั่ง จะกิน จะพูด กิริยาของคุณจะอยู่ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในสายตาของจักรวาล อยู่ในสายตาของ พลังงานที่มองไม่เห็น จะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่เสมอค่ะ นี่คือไพ่หลักเลยนะคะสำคัญมากทำไมแม่หมอถึงเห็นพลังงานไพ่ของคุณถึงมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับผู้คนที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ชนิดแบบว่า โอ้โห สติปัญญาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะ The Emperor เนี่ยค่ะ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถ้าควบคู่ The Emperor ไพ่ใบนี้ถึงจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้ ถึงจะเป็นคนที่เด็ดขาดแต่ถ้าควบคู่กับไพ่เก้าถ้วย เป็นผู้ที่มีอีโก้แต่เป็นคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่หยิบยื่นให้ แล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจดินน้ำลมไฟแล้วนะคะ นั่นแสดงว่าคุณได้เจอครูบาอาจารย์ของคุณ คุณได้อยู่ในสถานที่ที่ได้เรียนรู้ได้หยิบยื่นแลกเปลี่ยนสติปัญญากับครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ แล้วคุณเป็นพลังงานที่มีความเมตตา คุณอาจจะคิดถึงคุณแม่ หรือคุณอาจจะเคยเดินจากครอบครัวหรือครอบครัวของคุณได้มีการเดินจาก หรือคุณอาจจะมีความเจ็บปวดในวัยเด็ก ในวัยเด็กคุณอาจจะเดินจากกับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ จนทำให้คุณนะคะ ได้มีพลังงานที่ต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านทั้งความสุขความทุกข์ แต่ชีวิตคุณถามว่าโหดร้ายมากไหม ก็ระดับหนึ่งนะคะ ไม่งั้นคุณก็คงจะไม่อยู่ในสภาพนี้ ไม่อยู่ใน การที่ต้องค้นหาตัวเอง การที่ต้องเลือกเส้นทางให้กับตัวเอง คุณก็ผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างในชีวิต คุณเป็นคนที่รักอิสระก็จริง แต่ในการรักอิสระก็อยู่ในสิ่งที่ต้องทดลอง ทั้งปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองจากพลังงานอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ โอ้โห คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก คุณเป็นคนที่ balance หยินและหยาง ชีวิตของคุณจะมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์มาตั้งแต่เด็กนะคะ คุณจะมีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คุณอาจจะอยู่ในสถานที่ที่ครูบาอาจารย์ให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เด็กไหม ในวัยเด็กคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณอาจจะไม่รู้จักเลยว่าท่านเป็นใคร แต่คุณจะได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้อาจจะช่วยเหลือคุณ แล้วให้คุณได้เติบโต ให้คุณได้เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม คุณเป็นคนที่จิตใจที่มีความอ่อนไหวมาก เป็นคนที่มีความเมตตา ถามว่าคุณมีความยึดติดไหม คุณไม่ได้ยึดติดค่ะ คุณไม่ได้ยึดติดทางโลกมนุษย์เลย เพียงแต่ว่าคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป หน้าที่อะไรมีคุณทำ คุณช่วยคน คุณช่วยในสถานที่แห่งนั้น คุณมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับใครหลาย ๆ คนที่เป็นระดับครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ สามารถ balance สามารถ balance สามารถเข้าใจธาตุ สามารถเข้าใจธรรมชาติ สามารถเข้าใจว่าโลกมนุษย์นี้มีความรักโลภโกรธหลง มีอิจฉาริษยา คุณเข้าใจหมดค่ะ คุณเข้าใจหมด ในยามที่คุณเจ็บปวด คุณจะล้างพลังงานของตัวเองได้ เหมือนคุณเป็นคล้ายๆกับโชคชะตาละค่ะ โชคชะตาหมุนให้คุณไปทิศทางไหน คุณจะรับสถานการณ์นั้นได้ เพราะอะไร เพราะคุณได้ล้อมรวมจิตวิญญาณของคุณได้เป็นหนึ่งเดียวแล้วนะคะ คุณมีสายตาครูบาอาจารย์คอยดูแลและปกป้องคุ้มครองได้ดีมากๆค่ะ โห มาค่ะ เข้าตามหัวข้อเลยค่ะ คุณรู้ตัวไหม ชีวิตคุณมีคุณค่ามากสำหรับใครบางคนมาก พลังงานบางอย่างอยากจะบอกคุณ เรามาดูสิคะว่า เป็นใครนะคะ คุณมีคุณค่าสำหรับใคร โอ้โห ใหญ่จริงๆเลยค่ะ ซื่อสัตย์ซื่อตรง คำไหนคำนั้น โอ้โห ไม่น่าล่ะพลังงานของคุณถึงมีครูบาอาจารย์ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเข้าใจสัจธรรมของการเวียนว่ายตายเกิด รู้จักการปล่อยวาง รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ต้นตอของความทุกข์ รู้ต้นตอของการปล่อยวาง คุณโชคดีมากนะคะ คุณรู้ตัวไหม คุณโชคดีมากๆที่คุณได้มีพลังงานของครูบาอาจารย์ทั้งที่มีกายหยาบทั้งที่เป็นบุคคลที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณให้ความเคารพนับถือ ท่านคอยปกป้องคุ้มครองคุณ แน่นอนทำไมท่านต้องคอยปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าคุณไม่อยู่ในศีลธรรม คุณจะไม่มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณ นั่นก็หมายถึงคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี ถึงมีคนหรือแต่แม้แต่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยดูแลและปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดไม่ให้คุณนะคะ เป็นอันตรายอะไรนะคะ แล้วคุณรู้ตัวไหม คุณมีคุณค่า มากสำหรับใครบางคนมาก ๆ เลยนะคะ เป็นพลังงานที่บางอย่างที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณมีคุณค่ามากเลยค่ะ คุณรู้ไหมชีวิตของคุณนะคะ คุณจงภูมิใจนะคะ ชีวิตของคุณ คุณอาจจะคิดว่าคุณก็เป็นคนธรรมดา คุณต้องการความสงบสุข คุณต้องการเดินในเส้นทางที่ไปทางธรรมมากกว่าทางโลก แต่คุณรู้ไหมตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นตัวอย่างให้ใครอีกหลายคนที่เขาพยายามที่จะหลุดพ้น เขาต้องการคุณมากๆค่ะ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณเป็นใครพลังงานของคุณเมื่อกี้ รู้แต่ว่าคุณได้พบครูบาอาจารย์ คุณได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณได้เจอเส้นทางที่ทำให้คุณนะคะ เข้าใจต้นตอของความทุกข์แล้วทำให้คุณได้ปล่อยวางต้นตอของความทุกข์จนเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งมีพลังงานที่มหัศจรรย์มากๆ คุณมีคุณค่ามากค่ะ กับกลุ่มคนนี้แหละค่ะ กลุ่มคนที่เขายังสับสนกับชีวิต กลุ่มคนที่เขายังมีคำถาม กลุ่มคนที่เขานะคะ ยังไม่สามารถที่จะเจอเม็ดผล เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกต้นไม้อะไร พืชผักชนิดไหนที่จะทำให้ชีวิตของเขามีความอุดมสมบูรณ์ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เขาดูคุณเป็นตัวอย่างค่ะ เขาเรียนรู้จากคุณ เขาต้องการคำชี้แนะจากคุณ เขาต้องการสิ่งที่คุณได้ฝึกฝนได้ปฏิบัติ คุณได้เข้าใจ เขาต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานในตัวตนของคุณเพื่อมาดับไฟ ดับไฟความทุกข์ของเขาค่ะ ดับไฟที่ทำให้เขาติดอยู่กับความทุกข์ เขาเอาความทุกข์ออกจากจิตวิญญาณของเขาไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาร้องไห้ สาเหตุที่เขาอิจฉา สาเหตุที่เขาเจ็บปวด สาเหตุที่เขาโดนกลั่นแกล้ง สาเหตุที่เขาเข้ากับใครไม่ได้ เกิดจากอะไร พอเขาได้เจอพลังงานของคุณ เขารู้สึกเย็นสบาย เขารู้สึกปล่อยวาง เขารู้สึกว่าเขาได้เงียบสงบ เขาได้รู้สึกเขาได้หยุดนิ่ง หยุดคิด หยุดอิจฉา หยุดริษยา เพราะอยู่กับคุณแล้วมีพลังงานของคนที่อยู่ในศีลธรรมของคนที่อยู่ในความนิ่งสงบแม้ภายภาคหน้าหรืออยู่ข้างหน้าจะมีไฟที่ร้อนรุ่ม อยู่ข้างหลังจะเกิดภัยอันตราย แต่พลังงานของคุณมีความนิ่งทำให้เขาอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกได้เจอบ้านของเขา รู้สึกว่าคุณคือพลังงานที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ทำให้เขานะคะ อยากอยู่ อยากเห็นคุณ อยากจะพูด อยากจะปรึกษา นี่แหละค่ะ คือคนกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่คุณมีคุณค่าสำหรับเขามากๆ กลุ่มคนที่เขาหาทางออกกับชีวิตไม่เจอ กลุ่มคนที่เขานะคะ เคยติดในวัตถุภายนอก เคยติดอยู่ในสังคม กิน ดื่ม เที่ยว ทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้พึงจะทำในทางด้านที่ไม่ดี กลุ่มคนที่เขาหาทางออกจากความทุกข์ไม่ได้ คุณมีคุณค่าสำหรับเขามากค่ะ คุณเป็นเหมือนใครบางคนที่อยู่ในครอบครัวของเขาทำให้เขานะคะ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ได้หายใจออกจากสิ่งที่เขาถูกกักขัง อยู่จิตลึกๆข้างใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาแบบฉับพลัน เขาจะ balance ชีวิตได้อย่างไร เขาจะเดินหน้าอย่างไร อะไรคือโชคชะตา อะไรคือเวรกรรม เขาได้คำตอบจากคุณ สิ่งที่มีอำนาจ สิ่งที่เอาแต่ใจ สิ่งที่เป็นอีโก้ที่ยึดถือในวัตถุภายนอก ทำไมเขาถึงต้องลุ่มหลง ทำไมเขาต้องอิจฉาคนที่เขาร่ำรวย ทำไมเขารับไม่ได้ในเวลาเห็นใครได้ดีกว่า ใครมีความสุข ทำไมเขาถึงเจ็บปวด เขาถึงไม่สามารถที่จะรู้ต้นตอสาเหตุ เขาไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไร เขาเป็นอะไร ทำไมเขาถึงเกิดความอิจฉา อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็น จนทำให้เขาเดินลงผิดทาง พอเขามาเจอพลังงานของคุณ เขารู้จักวิธีปกป้องแล้วก็รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากกิเลสภายในภายจิตวิญญาณของเขา นี่แหละค่ะ คุณมีคุณค่ามาก คุณรู้ตัวไหม เพราะฉะนั้นจงรักษาพลังงาน จงดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ เพราะคุณมีประโยชน์ต่อหลายชีวิตเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย สัตว์เลี้ยงของคุณเขารักและเมตตา แล้วก็โอ้โหเขาดีใจมากที่เขาได้เกิดมาได้อยู่ในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ <laughs> แม้กระทั่งจิ้งจก สัตว์เล็กๆน้อยๆตัวเล็กๆน้อยๆที่เขาได้อยู่กับคุณที่เขาได้เดินผ่าน ขอแค่เขาได้อาศัยบารมีของคุณ ขอให้เขาได้อยู่บริเวณนั้นค่ะ เขาขอบคุณมากๆที่มีคนอย่างคุณบนโลกมนุษย์นี้ ถ้าไม่มีคุณไม่รู้เขาจะหลุดพ้นไหม กลุ่มคนเหล่านี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะวิบากกรรมที่เขาเจอนะคะทำให้เขาทุกข์แสนสาหัส เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกกำหนดความทุกข์ที่ถูกกำหนดมา เขาจะปลดปล่อยอย่างไรทำไมเขาถึงต้องทุกข์ เขายังไม่เข้าใจค่ะว่าความทุกข์นั้นเกิดจากผลของการกระทำเขายังไม่รู้ต้นตอของความทุกข์ แต่คุณเป็นพลังงานที่จะทำให้เขารู้ต้นตอของความทุกข์ แม่หมอเข้าใจแล้วทำไมพลังงานของคุณถึงเกี่ยวข้องผูกพันกับครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณทางการตื่นรู้ โอ้โห พลังงานไม่ใช่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นรักษานะคะ รักษาพลังงานรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณมีหน้าที่ที่ใหญ่หลวงที่ต้องช่วยเหลือคนนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เขาอาจจะไม่ได้แสดงตัวตนให้คุณรู้หรอกค่ะ แต่เขาจะเรียนรู้ศึกษาวิธีการเหมือนคุณเป็นตัวอย่างให้เขานะคะ ชีวิตที่คุณเจออุปสรรคที่คุณเจอ อย่างเช่น กรณีที่แม่หมอยกตัวอย่าง แม่หมอเป็นนักทำนายอ่านไพ่อย่างนี้นะคะ <coughs> แม่หมออ่านไพ่แต่ละไพ่เขาก็จะเข้ามาฟังสิ่งไหนที่ เขาสมมติว่าคนที่เข้ามาฟังแม่หมอเขากำลังมีความทุกข์เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทุกข์เกิดจากเหตุอะไร แต่พอแม่หมอแนะนำว่าทุกข์เกิดจากการกระทำพอขยายออกไปการกระทำคืออะไรเขาก็ได้ตื่นรู้ เขาก็ได้หลุดไปแล้วดาบหนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ หรือเหมือนอีกหลาย ๆ ท่านอาจารย์ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ได้ให้คำแนะนำนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ช่วยเฉพาะคนตรงหน้าสัตว์ตรงหน้า ไม่ได้ช่วยเฉพาะครอบครัวหรือญาติมิตรสหายของคุณแต่คุณช่วยคนอีกเยอะมากมายโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะคือบารมีของคุณ บารมีที่คุณได้ช่วยคนโดยที่คุณก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปนะคะ พลังงานดีๆ ที่เป็นพลังงานของความมีเมตตา พลังงานของความร่มเย็น พลังงานของความสุข พลังงานของการปล่อยวางของการเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณเนี่ยแหละค่ะ ได้ส่งไปให้กับใครอีกหลายๆ คนหลายๆภพหลายๆ สัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆที่กำลังทุกข์คนที่กำลังทุกข์คนที่อยู่อีกมุมหนึ่งของโลกที่เขากำลังทุกข์กำลังร้องไห้กำลังเผชิญกับอะไร คุณอาจจะส่งพลังงานนี้ไปช่วยเหลือเขาไปให้กำลังใจเขาไปให้สติปัญญากับเขา เป็นพลังงานที่คุณช่วยคนโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วเป็นพลังงานนี้แหละค่ะ ที่เขานะคะ คุณมีคุณค่ามากสำหรับพวกเขา โดยที่คุณไม่รู้ตัว รักษาพลังงานนี้ไว้นะคะ เพราะคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์มาก คุณพูดคำไหนคำพูดของคุณจะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ขอให้คุณพูดคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ให้แต่สิ่งที่ดีๆ กับคนทั่วโลก กับสิ่งที่มองไม่เห็น กับคนที่มีความเกี่ยวข้องผูกพันกับสัตว์เล็กๆน้อยๆสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่ทั้งตื่นรู้และไม่ตื่นรู้ ที่เขาต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ค่ะ จงส่งพลังงานนั้นให้เขาค่ะ เพราะคุณมีค่ะ พลังงานนั้นคุณมีล้นเปี่ยมค่ะ โอ้โห แล้วเรามาดูค่ะว่า <coughs> ครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ โอ้โห ครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำคุณนะคะ โอ้โห ตะลึงค่ะ แม่หมอตะลึง คุณรู้ไหม พลังงานที่แม่หมอกล่าวมาเมื่อกี้นะ ซึ่งแม่หมอไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะคะ คุณเป็นใครพลังงานของคุณที่ใหญ่มากๆนะคะ คุณจะให้ความสุข คุณจะให้สิ่งที่เรียกว่ากำเนิดเกิดใหม่ แก่ดวงวิญญาณหลาย ๆ ดวงที่เขายังอยู่อีกภพหนึ่งนั่นก็คือนรก คือความทุกข์ นรกบนดินก็ว่าได้ นรกบนดินคืออะไร คือคนที่เขาทุกข์ทรมานมากๆ คนที่เขาสูญเสีย คนที่เขาได้รับความเจ็บปวด คนที่เขาไม่รู้จะพึ่งพาใส่ใครได้ ไม่รู้จะไว้ใจใครได้ ทำไมโลกนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน พลังงานของคุณส่งไปเนี่ยค่ะ โดยที่คุณไม่ได้ระบุตัวตนนะคะ ขอเพียงแค่คุณได้แผ่บุญกุศล แผ่ความมีเมตตาให้กับชาวโลก ให้เขาได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าเขาทุกข์ขอให้เขาได้มีสติปัญญา ตื่นรู้ไม่เบียดเบียนกัน ขอให้คนบนโลกนี้ไม่เบียดเบียนกัน พึ่งพาอาศัยกันด้วยมิตรสหายเห็นอกเห็นใจกัน เกิดเป็นมนุษย์ทุกคนก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว พลัดพรากจากคนที่รักก็ทุกข์มากอยู่แล้ว แล้วทำไมมนุษย์เราจะต้องเบียดเบียนกันล่ะคะ เมื่อไหร่ที่คุณส่งพลังงานของความมีเมตตาให้กับทั่วโลกนะคะ เขาได้รับนะคะ เขาได้รับค่ะ จะมีพลังงานบางอย่างทำให้เขามีความสุขในวินาทีหนึ่งทำให้เขานะคะ บางคนเขาอาจจะคิดไม่ดีก็ได้ เขาท้อกับชีวิต เขาอาจจะเกิดแสงสว่างขึ้นมาทำให้เขาสู้ทำให้เขาไปต่อข้างหน้าค่ะ คุณสามารถช่วยคนได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมคุณมีคุณค่ามาก จงรักษาคุณค่าของคุณนี้ให้ดี แล้วทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าคำทำนายทายทักของแม่หมอนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกับมนุษย์เท่านั้นนะคะ ที่จะผ่านสื่อสารบอกนะคะ ยังเป็นพลังงานของคนที่กำลังติดอยู่ในห่วงกรรมกำลังที่ทำผิดศีลธรรมในทางที่มูในทิศทางสายดำนะคะ มูในทิศทางสายดำที่เล่นสิ่งที่ไม่ดี เพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองนะคะ ได้เจริญ ได้มีคนรักคู่ครองที่รัก อันนี้จะไปเตือนสติคนเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ จะทำให้เขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ความรักที่บริสุทธิ์คือรักที่ซื่อสัตย์รักที่ให้เกียรติกัน แต่ถ้าคนที่เรารักเขาจะเดินจากเราไป เราก็ต้องปล่อยนะคะ นั่นก็คือเขาไม่ใช่คู่เรา จะไม่มีโกรธมีเกลียดมีเครียดมีแค้นจะจากกันด้วยดีเรายังเป็นเพื่อน เป็นมนุษย์ร่วมโลกกันได้ ไม่จำเป็นต้องทำร้ายกัน สิ่งไหนที่ได้มาด้วยความที่ไม่บริสุทธิ์ จะเกิดพลังงานที่สะท้อนกลับ คุณจะไปช่วยกลุ่มคนที่เขายังติดยังหลุดไม่ออกจาก จากพลังงานแม่หมอจะยกตัวอย่างยังไงดีเนาะอย่างเช่นพลังงานที่คนที่เขาโดนของอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้สาเหตุ เขาลุ่มหลงอะไรบางอย่าง พอเขาเจอพลังงานของคุณนะคะ พลังงานที่มีเมตตา เขาจะหลุดจากพลังงานที่เขาติดอยู่นั่นแหละค่ะ เขาจะมีสติปัญญา แล้วพลังงานนั้นจะหลุดจากเขาเพราะด้วยบารมีของคุณ ด้วยสติปัญญา ด้วยพลังงานคุณงามความดี แต่คนที่จะมีพลังงานนี้ได้ จะต้องผ่านการฝึกฝน จะต้องผ่านการรู้เท่าทันกิเลสตัวเอง ควบคุมกิเลสตัวเองได้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณมีนะคะ ไม่งั้นไม่ขึ้นไพ่แบบนี้มาแน่นอนค่ะ แล้วไพ่ยังกำกับมาว่าไพ่ทำนายวันนี้ที่แม่หมอกล่าวมานะคะ เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ขึ้นไพ่ทำนายทายทักมา2ใบเลยนะคะ เป็นพลังงานที่บอกกล่าวให้คุณนะคะ จงดูแลตัวเอง จงทำหน้าที่ของตัวเอง แต่อย่าหลงในความดีของตัวเองนะคะเพื่อนๆ เราทำความดีแต่อย่าหลงในความดี ถ้าเราหลงในความดีเราจะเหมือนยึดติดในความดี แต่ให้เราทำความดีด้วยการปล่อยวาง ด้วยการที่ไม่ยึดติด ทำด้วยความมีเมตตา นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่โอ้โหบารมีมากๆเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ กองนี้คือแม่หมอก็ตะลึงในพลังงานนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักที่สำคัญ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ